หาอะไรกินผ่านมาพอดี
เออ
โอ้นี่เป็นไงคะ
นี่ทำโบราณทำแบบโบราณเนี่ย
แบบโบราณเลยนะคะนี่
สมัยนี้เขาไม่ทำกันเขาทำแบบเนี่ยแบบหมุนเอา
สปริงเกอร์ใช่เดี๋ยวนี้จะเป็นสปริงเกอร์ทั้งหมดแล้วอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าใครติดตามเพจแอมอยู่เมื่อ สัก5 ปีที่แล้วมั้งยังมีตักอย่างนี้บ้างแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีเนี่ยเขาไม่ให้เด็กทำเราจะทำเองคนแก่
จ้า นี่
ออกกำลังมั่ง
แข็งแรงมาก very good มากเลยค่ะแม่
ค่ะอายุ88
88แล้วเหรอโอ้โหกูดมากๆเลยแม่ค่ะ
ค่ะ <laughs> แล้วก็ชอบทำให้เหงื่อแตกลงไปอาบน้ำ
โอ้
อายุจะได้
ยแข็งแรงให้เนาะ
อายุจะยืนไปอีก
จ้าเก่งดีมากเลยค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ที่รถอยู่เป็นกระเทียมนะแม่เนาะ
กระเทียม
ค่ะ
นี่หอมแบ่งนี่หอมแบ่ง
นี่
นี่ทำกระเทียมโบราณ
กระเทียมโบราณใช่แต่ยัง
อย่างนี้เขาไม่ทำกันเดี๋ยวนี้นะ
ใช่
นี่เราทำ
ค่ะถ้าใช้กระชอนอย่างเงี้ยตักกับหนึ่งเลยแน่ๆหอมหัวจะเสมอกระเทียมก็เช่นกัน
เนี่ย
ใช่ค่ะแต่ว่าเหนื่อยมากหนูเคยลองแล้ว
นะ
<laughs> หนูเคยลองแล้วหนูเคยลองแล้วโอ้โหปวดหลังสุด
เดี๋ยวนี้กระเทียมเดี๋ยวนี้แพงไหมครับเนี่ย
ๆกระเทียมเหรอคะ
ต้นหอมเนี่ยต้นหอมแพงไหม
ต้นหอมราคาลงมาบ้างค่ะแม่ลงเริ่มลงแล้วเพราะว่าอย่างว่ามันแพงมานานแล้วเนาะ
เมื่อก่อนแพงเนาะ
ค่ะ
เนี่ยเอาทำกระเทียมนายเด็ก <laughs>
นี่
ลูกชายนี่เป็นตำรวจ
อ๋อ
อยู่ลับแลเนี่ย
ค่ะอ๋อ
รองผู้กำกับ
ค่ะ
แกก็ชอบทำอย่างนี้
ค่ะ
แกจะทำเป็นเด็กชอบกลายเป็นทำมาเลยไม่ลืม
ค่ะ ค่ะ ชื่อ เนี่ย
เขาชอบทำกระเทียม
ค่ะดีนะเขาเป็นการหนึ่งออกกำลังกายด้วย
ค่ะออกกำลังให้เหงื่อออก
แต่รุ่นหนู ให้เหงื่อออกเนาะ แต่รุ่นหนูไม่ค่อยอยากให้เหงื่อออกรุ่นหนูเหนื่อย <laughs> ดี
เนี่ยทำเงี้ยเนี่ย
ค่ะ ปกติทุกที่ค่ะจะเอาน้ำมาคาล่องเต็มค่ะแล้วก็ตักวิกัน
รุ่นเนี่ย ค่ะ เอาน้ำจาก ที่ในบ่อบาดาลน่ะใส่เนี่ย
บ่อข้างหลังนะบ่อบาดาลข้างหลังนู่นอยู่นู่น
ค่ะบ่อบาดาลอยู่ตรงท่าเขียวน่ะ
อ๋อภาคเขียวฝั่งนู้น
นะ
ค่ะ
<laughs> เอาน้ำใส่แล้วก็รด
นี่ ค่ะภาพนี้หาดูยากแล้วนะหนูพอดีผ่านมาค่ะเพราะเดี๋ยวนี้เราจะเป็นสปริงเกอร์มาเห็นไหมน่ะ
ค่ะเจอเนี่ย
ฐานะใช้สปริงเกอร์หมดแล้ว
เจ้าของเขาอยู่เนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วหอมแพงเนาะ
ค่ะ
วันนี้ถูกลงเหรอ
ค่ะก็เบาลงหน่อยคนสดปลายทางเขาจะได้ซื้อกันไหวหน่อยค่ะแพงเกินก็สงสารลูกค้า
ราคาก็ต่อโลละร้อยโอ้ใครมาร้อยมันก็ตายหาเลย
ดีโอ้ย ไอ้น้อยสู้มาไหวไหมจ๊ะหนูไม่ไหวจ้ะ เก่งมากค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ